ชาบูช
มา
ิ สวัสดีครับทุกคนครับ
สวัสดีครับ
ชาบูชิชาบูชิ
อ๋อเต้นอ่ะ ถ้าเริ่มมาเต้นนะ นี่ก็เริ่มมาแล้วมาอ่ะ
มาชาบูชี
เต้นเปิด
แล้วไงอ่ะ
เราเมื่อกี้ยังไง
ก็อย่างเงี้ย แล้วตอนจบปุ๊บ
เออเออ
จบแล้วเหรอ
เอาก็ได้ตอนต้นกับตอนท้ายถือว่าจบแล้ว
ใช่ได้แค่นี้จริงๆได้แค่นี้จริงๆได้แค่นี้ก็ถือว่าเก่งมากๆแล้ว
ถือว่าครบถ้วนเออถือว่าครบถ้วน เออ
ครับผม
แล้วเป็นไงวันนี้เรามาเชียร์น้องๆ
ครับ
ใช่ครับ
คือเราก็มีความสัมพันธ์อันดีกับทางโออิชิอยู่แล้วครับแล้วก็กับสกายนานี้ด้วยแล้ววันนี้เนี่ยเขามาเป็นพรีเซนเตอร์ใช่ไหมเราก็ต้องมาให้กำลังใจน้องๆหน่อย
อ่า เหมือนกันนะครับ
ใช่ครับวันนี้เราก็มาให้กำลังใจกับสกายกับนานี้ครับแล้วก็วันนี้ได้เห็นสกายกับนานี้ร้องเพลงของเราสองคนด้วยจริงดีใจมากไม่คิดว่าแบบจะเอามาร้องด้วย
จริง คือเพลงนี้ยังอยู่นะครับทุกคน
เออยังอยู่เพราะว่าเพลงมันฮอต
ยังอยู่ยังไม่ออกไปไหน
เออเป็นเพลงชาติที่น้องๆทุกคนต้องมาร้องนะ
โชคดีโชคดีที่เพลงมันเป็นเพลงสนุกครับแล้วก็แบบทุกคนก็หยิบมาใช้อะไรเงี้ยก็เลยแบบเฮ้ยดีใจมากที่วันนี้มาแล้วเราเซอร์ไพรส์ด้วยเพราะเราไม่รู้มาก่อน
ขอบคุณมากครับ
ไม่รู้มาก่อนนะ
ใช่ครับ
ใช่
ต้นฉบับให้กี่คะแนนนะให้คะแนนเขาหน่อย
อุ้ยเขาเต้นด้วยวันนี้เขามีเต้นด้วยใช
เขาเต้นด้วยนะเป็นไง
่
จะรักเธอจนหยุดหายใจ
เรายังจำท่าได้ไหม
เออเอาจำเนื้อจำท่าได้ไหม
เราเองเนี่ยยังจำท่าได้ไหม
จะรัก เธอจนหยุดหายใจ
พี่
มันคือเพลงเราใช่ไหม
ถือว่าจำได้
มันคือเพลงเรามันคือเพลงเราแต่ว่าเราแบบ
นึกเป็นนึกนาน
เราไม่มั่นใจเฉยๆ
ใช่ครับ
ครับ
เมื่อกี้มีเต้นตามนะคะมีแบบอะไรตาม
แล้วเมื่อกี้โยกหัวครับแล้วก็แบบช่วยร้องอยู่ครับแต่ว่าเสียงเราไม่ดังแค่นั้นเองก็เลยแบบเป็นกำลังใจให้อยู่ข้างล่างครับ
มีการยกตาม
เป็นไงบ้างคะช่วงนี้ก็คือมีแบบว่าเด็กๆใหม่
ด้วยความที่เราเป็นรุ่นพี่รุ่นแรกๆ
ครับ
โอ้ยอย่าพูดอย่างนี้ดิเน้นเหรอ
แลกเน้นด้วย
อ่ะใช้รุ่นไหน
เน้นทำไมอ่ะ
พี่ออฟกับพี่การจะเอารุ่นไหน
เรารุ่นเป็นรุ่นเสาตึกไง
กันรุ่นกลางกันรุ่นกลาง
อ่ะพี่ออฟรุ่น
อ่า เสาสองอ่ะ
เสาเอกเสาเออเสาตีเราเป็นเสาอะไรนะเราเป็นเสา
เสาสองเราเสา
เสา
สอง
สอง
สองอ่ะพี่การคือเสา
เสาสองเหมือนกัน
ไม่กันมาหลัง
โอ้ยแล้วมึงทำหน้า
นี่อยู่มาก่อน
โอ้โหหน้าจริงจังมาก
inner มาก หน้า inner มาก
กันมาหลัง
มาหลังเอาปีหนึ่ง
อ่า โอ้โหไม่ได้ไกลกันเลย
ปีหนึ่งมันนานนะ
เอานายโอเคอาการพี่ช็อกโกแลตเป็นไงบ้างพอน้องๆเข้ามารุ่นใหม่เป็นยังไงบ้างกับค่ายปีนี้
ดีใจดีใจมากครับ
ครึ่งปีแรกไปมากันเยอะมาก
น้องๆตอนนี้ทะลุ150คนไปแล้วครับในค่าย ก็ดีใจครับแล้วก็คือมันก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่บ่งบอกได้ว่าคือค่ายเรา ก็มีแบบ
เติบโต
พื้นที่แล้วก็มีการเติบโตที่ดีอะไรเงี้ยครับมันเหมือนแบบคือเราก็อยู่มาตั้งแต่26คนอ่ะแล้วตอนนี้มัน150กว่าอะไรเงี้ยครับมันก็แบบ โหก็เป็นไปตามแบบเป็นไปตามยุคเป็นไปตามสมัยอะไรเงี้ยครับเราก็ต้องอยู่ให้ได้เหมือนกันเราก็มี way ของเราน้องก็มี way ของเขาเราก็ ไม่ทับลายกันอยู่แล้ว
อย่างพอน้องๆเข้ามามีมาได้เจอเราเราเป็นยังไงบ้างได้คุยกับน้องๆไหมหรือมีแนะนำอะไรไหมแต่ละคน
ก็ได้คุยเมื่อกี้
การแนะนำไปเยอะเลย
ข้างหลังน้องๆข้างหลังหันมาพูดนี่เพลงพี่เหรอ
อุ้ยอุ้ยเพลงไหนเพลงไหนเอาเพลงมาแจมไหม
ไม่รักไม่ลงไงใช่
ไม่ลง แล้วเพลงนี้อยู่มากี่ปีแล้วอ่ะ
โอ
ใช
พี่
่
แล้วเราได้ตอบไปไหมว่ากี่ปี
้
6 ปี
จะ
เออมา
5 ปีอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นมึงอายุเท่าไหร่13มึงจะร้องไ
ใช่
ตอนนั้นเราอายุ
ห้
กัน
28
เออกันก็20
ต้นต้น
ต้นๆใช่
ว่าแล้วกูว่าแล้ว
พอน้องๆเข้ามาเด็กเจนใหม่เราเป็นยังไงบ้างเห็นศักยภาพในตัวน้อง ยังไงบ้าง
ทุกคนมีความสามารถหมดเลยครับที่เข้ามาใช่
เก่งนะ เก่งเก่ง เก่งมากๆครับแล้วก็ถ่าย TikTok กันทั้งวันเลย ถ่าย TikTok ถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยครับคือเหมือน
เออ
แต่ก็จะเห็นเราไปแจมกับเขาเรื่อยๆนะ
แบบว่า มีแรงอ่ะเขามีแรงอ่ะ
จะเห็นเราไปแจมกับน้องๆเรื่อยๆนะ
ก็พยายามเข้าไปอยู่ให้ได้ครับพยายามเข้าไปอยู่กับน้องๆอะไรอย่างเงี้ย
แต่หน้าเรายังได้อยู่นะพี่เราเพิ่งไปอยู่กับพวกโปรเกรสอย่างเงี้ยหน้าเราทรงเราทรงโปรเกรส
โปเกกับอัลมอนด์
อ่า
17กับ16
อ่า
สองคนบวกกันยังไม่เท่ากูเลย
อันนี้เป็นหัวอกเดียวกับพี่เต
โอ้เดียวกับพี่เต้แล้วตรงนี้
ใช่ คือแบบโหผม34เนาะแล้วก็ยังอยู่ตรงนี้ได้ก็ถือว่าโอเคมากๆครับน้องๆ17 17กับ16เราก็ให้กำลังใจคือมีอะไรก็บอกได้บอกน้องเลยว่ามีอะไรถามพี่ได้เลย
มันเป็นครูแนะแนว
ครับ
ก็อารมณ์ประมาณนั้น
ใช่
เออแล้วจริงๆพอเด็กเข้ามาใหม่เงี้ยมองถึงในตัวเรามาว่าคนนี้เหมือนเราเมื่อก่อนที่เข้ามา
มีบางคนก็คล้ายๆครับบางคนก็แบบคล้ายๆกันว่า
อ่ะของพี่เอาเหมือนใครของพี่กันเหมือนคนไหนเข้ามาใหม่ที่เหมือนเรา
กันยังไม่เจอคนเหมือนเลย
อยู่มันไม่มีเพราะว่ากันเขา
อันนี้เหรออันนี้เขายืนหนึ่งไง
อ่ะเขาที่คนเดียว
อ่ะผมว่านะถ้าในเรื่อง acting ถ้าในเรื่อง
ยืนอยู่คนเดียว
acting เขายืนหนึ่ง
เออ
ยืนอยู่คนเดียวเพราะว่าใครก็ไปสู้เขาไม่ได้
ใช่ อ่า
ดูอย่างใน Leap Day
อ่า
โอ้โห ผมว่าเขามีส่วนช่วยในการทำให้ดิวกับปอนอ่ะ
อ่ะ
พัฒนาการของการแสดงขึ้นอีก
เออ
เป็นแบบ
อืม เขาไม่ได้เรียกเรา
อ๋อโอเคโทษครับ
เอออ่ะแล้วพี่อ๊อฟมองเห็นเด็กใหม่ยังไงบ้างคนไหนที่เหมือนเรา
แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับแป๊บเดียวแป๊บเดียว ให้เขาได้แจก moment กันก่อน ก็มีน้อง ลุคโซมเหมือนไหม
ลุกอ่า
รู้ไหม
อะไรอยู่
เออ
เออ
มันมีอีกอะแต่ตอนนี้นึกไม่ออกแต่ก็ประมาณเนี้ยครับแบบชอบแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นคนปาก ไม่ค่อยจะดีอะไรอย่างเงี้ยแต่น้องเขาน่าจะหนักกว่าช่วงผมวัยรุ่นนิดนึงนะ
อ่าเดี๋ยวเขาอยู่ไปเดี๋ยวเขาก็
ก็สบาย สบายเลยน้องเลย
ไม่งั้นถามพี่อ๊อฟด้วยความที่เหมือนเราเป็นเนื้อสังสีแล้วเราอยู่วงการซีรีส์มานานเราอยากทำเบื้องหลังหรืออยากทำอะไรมา
ครับ จริงๆเราจบนิเทศมาครับ
เออใช่ใช่
แล้วเราอยากตอนแรกเราอยากเป็นผู้กำกับแต่ว่าคือหลายๆอย่างมันทำให้เรา ไม่ได้ไปจับตรงนั้นเลยเพราะว่างานตอนนี้มันก็ยังเยอะอยู่อะไรเงี้ยครับ
อ่าเข้าใจหน้า กล้องมากกว่า
ใช่แต่ว่าการที่เราจะไปเบื้องหลังก็เป็นไปได้อยู่แล้วเพราะว่า ก็เรามีความรู้อยู่แล้วเรื่องแบบ production ต่างๆ เรื่องไฟเรื่องกล้องเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับก็ถ้ามีโอกาสก็ไปทำได้
แล้วอย่างพี่การอยากทำเบื้องหลังหรืออยากทำอะไรที่แบบว่า
อันนี้เขา
เบื้องหลังกันยังคิดไม่ออกอะว่าจะทำอะไรใช่เพราะว่า
สบายเลยอ่ะ
ไม่รู้ว่าจะทำอะไรในเบื้องหลังอะใช่ครับ
แต่ว่า acting เขายืนหนึ่งไงครับ
เออเขายิง
มันก็ต้องเป็นนักแสดงตลอดไปอะไรอย่างงี้
เขาอินกับบทโอโซนอยู่
ใช่อย่างนกสินใจเนี่ย การอาจจะเป็นคนต่อไปก็ได้นะ
โอ้โห
ขอโทษพี่นกด้วยครับ
ยิ่งใหญ่เอาใหญ่ขนาดนั้นเหรอพี่อ๊อฟ
ขอโทษครับขอโทษครับแต่ว่าเขาเก่งเขาเก่งเขาเก่งเราก็อยากสนับสนุนเขา
ไม่งั้นนะสุดท้ายชื่นชมกับบทโอโซนเขาเป็นยังไงบ้าง
เก่งอ่ะเล่นได้เก่งมากเลย
ไม่เลยนะ
เขาเรียกว่าเป็นอะไรอ่ะ
เด็กเด็กพิเศษ
เด็กพิเศษ
เด็กพิเศษอุ้ยขอโทษครับผมโดนดราม่าอีกแล้วขอโทษนะครับผมไม่ได้ตั้งใจจะพูดนะครับปากผมเปราะเองครับ
เด็กพิเศษเป็นไงบ้างพอเห็น
ใช่เด็กพิเศษ
เออ
บทบาทอย่างนี้
ก็ดีเขาแบบอินกับตัวละครได้อะไรเงี้ยผมไปถามพี่กู่มาว่าการเล่นเป็นยังไงบ้างเงี้ยครับพี่กู่บอกว่าโหดีมากเลยแล้วก็ คือเหมือนแบบว่าไปแล้วก็ไปถามหน้าเซตอีกทีว่าเฮ้ย พี่กู่อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ถูกไหมถูกไหมถูกไหมแล้วพอแบบจำบทได้ปุ๊บเข้าไปเป็นตัวละครได้เลยอ่ะในขณะที่ผมอ่ะท่องมาทั้งคืน เฮ้ยตอนเล่นไม่ได้ว่ะ
อืม
ไม่ได้เท่าเขาเงี้ยครับ
อืมซึ่งไม่เคยเห็นการเล่นอย่างนี้มาก่อน
ไม่เคยไม่เคย
ตั้งแต่เล่นด้วยกันมา10 กว่าเรื่อง
ใช่ไม่เคย
ใช่ใช่ใช่อันนี้เป็นเรื่องที่แบบแสดงศักยภาพของเขาออกมาได้ในอีกมุมหนึ่งเหมือนกันครับ
น้องกันพอจะมีแบบว่าใครที่เข้ามาใหม่จะเป็นทายาทของเราในตรงนี้บ้างไหมในเมื่อเราแบบยืนหนึ่งขนาดนี้แล้ว
โอ้โหเอาจริงๆกันไม่รู้แต่ว่าทุกคนที่เข้ามามีความสามารถหมดกันว่าทุกคนก็คือต้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปเรื่อยๆกันว่าทุกคนทำได้ครับในเด็กน้องๆในตึกนี้ใช่
ไม่งั้นพี่ออฟแนะนำถ้าน้องๆคนไหนจะเอาตามพี่การต้องมีแบบไหน ต้องมีเล็บยังไง
อันดับแรกเลยต้อง
พี่แกม
ขับรถกลับบ้าน
ขับรถ
เปิดเพลงฟังแล้วร้องไห้ได้
ทำไมอ่ะ
ไม่เมื่อก่อนกันชอบทำใช่แบบว่าอยากร้องไห้ได้เร็วๆสมัย
ต้องเอาเป็น
อ่ะ
ก่อนร้องไห้แบบไม่ค่อยเก่งอะไรเงี้ยใช่ก็ฝึกว่าเปิดเพลงตอนนี้ท่อนนี้นะน้ำตาต้องไหลอะไรเงี้ยใช่ฝึก
มันคือเพลงช้าหรือเพลงร็อก
เพลงเพลงชาครับเพลงช้าเพลงเศร้าอะไรเงี้ย
ก็คือเหมือน พระเอก MV อย่างนี้เหรอ
ใช่ก็เล่นเองทำเองอะไรเงี้ยให้มันชินใช่ใช่ใช่บิว
สมมติว่าท่อนนี้จบไปมันขึ้นท่อนใหม่เราหยุดร้องได้เลยเหรอ
ก็พยายามว่าสมมติท่อนนี้มาน้ำตาเราต้องไหลแล้วอะไรเงี้ยใช่
มีมั้ยมีท่อนไหนมาสักท่อนหนึ่งที่อยากฟังที่อยาก
ไม่มีครับไม่มีในนี้ไม่
จะให้ร้องตรงนี้เลยงี้
อันนี้ไม่ได้แล้วการแสดงไม่ได้แล้วไม่เนียนแล้ว
ไม่มีไม่มี
โอเค
เรามีซีรีส์ของพี่ออฟก็มีซีรีส์เหมือนกัน
ครับ ของเราก็มี Break Up Service ครับก็ตอนนี้เล่นกับโจลินอยู่ครับ
ใกล้จบแล้วนะ
เหลืออีก2 EP 2 EP ก็จบเรียบร้อยครับแล้วก็ของกันเหลืออีกกี่ EP
สอง EP เหมือนกัน
ออนพร้อมๆกันเลยครับแล้วเดี๋ยวพอจบปุ๊บก็น่าจะเปิดกล้องเลยเหมือนกัน
นี่คู่กัน อ๋อก็เปิดกล้องคู่กันเลย
ใช่
คู่กันของเรา
ใช่ครับก็
เริ่ม work กันบ้างหรือยัง
ตอนนี้ยังครับแต่ว่าเขาเริ่มบอกมาแล้วว่าช่วงไหนจะเริ่มถ่ายอะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็อีกไม่นานเราก็คงได้แบบว่าเวิร์กช็อปแล้วก็ได้อ่านบทกันครับ
ครับ ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วนี่ก็ตื่นเต้นมากเลยครับวันนี้
ผลงานที่เท่าไหร่นะเรื่องที่
10
10
เรื่องที่10ครับของออฟกัน10 ปีพอดีครับโอ้โห
พร้อมกับมีเบบีเป็นลูกอีกหนึ่ง
ใช่มีลูกอีกหนึ่งครับน้องเบบีฝากด้วยนะครับไม่ดื้อไม่ซน
ไม่ได้ตดในลิฟต์ด้วย
นมผงผ้าอ้อม
เข้าได้
เข้าได้หมดนะครับ
รับได้หมดเนาะ
ใช่ผมชอบ
ใช่ครับ
โอเคเรียบร้อย
ใช่ไหมคะที่ตัดขนตาใช่ไหมคะ
เออได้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 ครับ
อุ้ยน้องก็ตางอนมากงอนแบบงอนข้ามคืนอ่ะ เอาจริงๆไม่หายบอกดีมากครับผมฝากด้วยนะครับน้องเบบีนะครับ
มองไม่หายด้วย
โอเค
ขอบคุณคร
ขอบคุณคัรับ
บ
ไปไหนจ๊ะ
ป้าใหญ่ๆเนี่ย อันนี้ของพี่
ขอถ่ายรูปคู่ด้านนู้นก่อนนะคะ ขออนุญาตถ่ายรูปคู่ด้านนู้น